ลิซ่าBLACKPINK เต้นเพลงปูหนีบอีปิในแฟนมีตติ้งที่สิงคโปร์ ทำให้พรจันทพรถึงกับน้ำตาคลอปลื้มใจที่เพลงดังไกลระดับโลก เมื่อไม่นานมานี้ลิซ่าหรือ Lisa มโนบาลหนึ่งในสมาชิกวง BLACKPINK ไอดอลระดับโลกที่ชาวไทยภูมิใจ ได้สร้างความประทับใจและเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆในงานแฟนมีตติ้งของเธอที่สิงคโปร์ การแสดงของลิซ่าในครั้งนี้มีไฮไลท์สำคัญที่ทำให้แฟนๆต่างรู้สึกอบอุ่นและทึ่งไปตามๆกัน เมื่อเธอได้เต้นเพลงไทยปูหนีบอีปิ ซึ่งเป็นเพลงดังของศิลปินลูกทุ่งสาวพรจันทพร ในงานนี้เองที่ทำให้แฟนๆได้เห็นเสน่ห์ และความน่ารักแบบไทยๆของลิซ่าผ่านเพลงที่หลายคนชื่นชอบ และทำให้ศิลปินเจ้าของเพลงถึงกับน้ำตาไหลเพราะความปลื้มใจ ที่เพลงไทยของเธอได้ถูกนำไปแสดงในระดับโลก งานแฟนมีตติ้งครั้งนี้นับเป็นการเปิดทัวร์แฟนมีตติ้งของลิซ่าอย่างเป็นทางการในสิงคโปร์ ซึ่งเป็นประเทศแรก ก่อนที่เธอจะเดินทางไปพบปะแฟนๆในประเทศไทย งานนี้มีแฟนๆจากทั่วโลกที่บินมาร่วมงาน และเต็มไปด้วยบรรยากาศอบอุ่นและการต้อนรับที่ยิ่งใหญ่ แน่นอนว่า ลิซ่าไม่ได้ทำให้แฟนๆผิดหวัง เพราะเธอจัดเต็มทุกโชว์ พร้อมทั้งทำตามคำขอของแฟนๆที่อยากเห็นเธอเต้นเพลงปูหนีบอีปิ บนเวทีแบบสดๆทำให้เพลงนี้กลับมาสร้างความสนุกสนาน และเป็นที่ฮือฮาในวงการบันเทิงอีกครั้ง ลิซ่ากับเพลงปูหนีบอีปิไม่ใช่เพิ่งจะเต้นเป็นครั้งแรก เพราะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลิซ่าเคยนำเพลงนี้ไปเต้นในรายการวาไรตี้ชื่อดังของเกาหลีใต้ Knowing Brother ซึ่งเป็นหนึ่งในรายการที่มีคนติดตามมากที่สุดในประเทศเกาหลีใต้ ตอนนั้นการเต้นของเธอทำให้เพลงนี้กลายเป็นไวรัล และเป็นที่รู้จักในหมู่แฟนคลับต่างประเทศมากขึ้น สร้างความฮือฮาให้กับทั้งแฟนคลับชาวไทยและต่างชาติอย่างกว้างขวาง เพลงที่เคยเป็นกระแสในเมืองไทยกลับกลายเป็นเพลงที่แฟนๆทั่วโลกได้รู้จัก ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจสำคัญในการเผยแพร่เพลงไทยให้ก้าวไกลระดับสากล หลังจากที่คลิปการแสดงของลิซ่าที่สิงคโปร์ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ พรจันทพรศิลปินลูกทุ่งเจ้าของเพลงปูหนีบอีปิ ก็ได้โพสต์คลิปผ่านทาง TikTok ของเธอ พร้อมทั้งเผยความรู้สึกตื้นตันใจ อย่างยิ่งต่อการแสดงของลิซ่า พรจันทพรเล่าว่าเธอไม่คาดคิดมาก่อนว่า เพลงของเธอจะได้รับการนำเสนอในระดับสากล เธอถึงกับน้ำตาไหลทันทีเมื่อได้เห็นลิซ่าเต้นเพลงของเธอ เพราะตัวเธอเองไม่ใช่ศิลปินที่มีชื่อเสียงในระดับโลก และเพลงของเธอก็ไม่ได้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก แต่การที่ลิซ่านำเพลงนี้ไปแสดงต่อหน้าแฟนๆในงานระดับนี้ ทำให้เธอปลื้มใจจนพูดไม่ออก พรจันทพรเผยต่อว่าเธอเองก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับของลิซ่า การได้เห็นศิลปินที่เธอชื่นชอบนำเพลงของเธอไปแสดงต่อหน้าผู้ชมจำนวนมาก ทำให้เธอรู้สึกขอบคุณจากหัวใจ เธอเผยความรู้สึกว่าไม่สามารถพูดขอบคุณได้ครบถ้วนเท่าที่รู้สึก แต่การได้เห็นลิซ่าทำให้เพลงนี้มีคนรู้จักมากขึ้น ก็เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วของเธอ จากโมเมนต์เล็กๆนี้ ลิซ่าไม่ได้เพียงแค่สร้างความสุขให้กับแฟนๆ แต่ยังทำให้เพลงปูหนีบอีปิ กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งในโลกออนไลน์ ทั้งนี้การที่ศิลปินไทยได้รับการยอมรับในวงการบันเทิงระดับโลก นับเป็นเรื่องน่าภูมิใจอย่างยิ่ง ถือเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สร้างความประทับใจทั้งในฐานะศิลปิน และแฟนคลับของศิลปินด้วยกันเอง ซึ่งการที่ลิซ่าช่วยทำให้เพลงไทยเล็กๆเพลงนี้ได้เป็นที่รู้จักมากขึ้น จึงนับเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างศิลปินไทยและต่างชาติ และสะท้อนให้เห็นถึงพลังของแฟนคลับ ที่สามารถสร้างสรรค์โมเมนต์ที่งดงามระหว่างศิลปิน และเจ้าของเพลงได้อย่างอบอุ่น